ก็ยังไปไหนไม่ได้นะคะยังจมอยู่กับความรู้สึกของตัวเอง ก็ให้เวลากับตัวเองสักพักหนึ่ง สิ่งต่างๆมันจะผ่านไปได้ด้วยดีคุณก็ไม่ได้รอนะแฮงแมนปกติจะห้อยหัวลงแต่นี่เดินข้ามเชือก นั่นก็แสดงว่าคุณไม่ได้รอโชคชะตาคุณก็ต้อง ลิขิตชีวิตตัวเองแล้วล่ะคุณก็ต้องเดินต่อไปถึงแม้ว่ามันจะทางมันจะ ไม่มั่นคงมันน่ากลัวหรือยังไงก็ตาม คุณไม่ได้ยอมแพ้อะไรกับชีวิตอะ แต่คุณก็ยังไปได้นะ ช่วงนี้สำหรับบางท่านนะต้องบอกว่าความสัมพันธ์คลุมเครือบางท่านเนี่ยมันมีสี่ดาบ อยู่มันเป็นเรื่องของการพักกายพักใจอ่ะบางท่านยังไม่พร้อมที่จะ พบเจอใครเหมือนกับว่าคุยกันแต่ละครั้งเนี่ยสองดาบมักจะมีเรื่องราวบางอย่างทำให้คุณ คิดไปนู่นคิดไปนี่ มักจะมีปัญหามาคอยเหมือนมีอะไรมาคอยแกล้งคุณตลอดเวลาเลยอยากจะมีความสัมพันธ์ดีๆทำไมโชคชะตามันถึง ไม่เป็นไปดังใจบ้างนะอะไรแบบนี้นะคะแต่แปดไม้นี้คือการ กลับมา ง้อขอคืนดีกลับมาให้อภัยกัน ยกโทษให้แก่กันและกันนะคะ เมื่อคุณยกโทษให้แก่กันและกันเนี่ย10ถ้วยรออยู่นะ ความอบอุ่นหัวใจความรัก ที่อีกฝ่ายหนึ่งพร้อมที่จะ เตรียมจะมอบให้กับคุณสิ่งดีๆอ่ะ บางท่านเนี่ยปิดตัวเอง เป็น The Hangman ไม่ยอมรับ หนีหายถอยหนีห่างกลัวเจ็บอะไรแบบเนี้ย สิ่งดีๆเนี่ยรออยู่แต่บางครั้งเนี่ย บุญมีแต่กำบังชอบโดนแกล้งชอบโดนสวรรค์กลั่นแกล้ง นะคะแต่สุดท้ายแล้วคุณก็กลับมาคุยกันนะ เนี่ย มีวายอ่ะมีปัญหาชอบมีปัญหามา10ดาบอ่ะ กลับมาแล้วก็ มีเรื่องราวเพราะว่าอะไรอ่ะมันเป็นคู่ที่บางครั้งอ่ะ ความรักดีๆมันจะเข้ามาหาเรามันต้องผ่านอุปสรรคอะไรมากๆก่อนนะ แต่คุณก็ได้พบเจออุปสรรคมากๆในช่วงเดือนนี้แหละนะคะ เมื่อคุณผ่านพ้นมันไปได้อ่ะเนี่ย7ไม้เนี่ย มันคือการที่ว่าใช้เวลาในการศึกษาเรียนรู้ดูใจกันอ่ะมันไม่ใช่ว่าแค่วันสองวันเดือนสองเดือนหรอก การคบกันในแรกๆมันต้องมีปัญหากันบ้างแหละนะคะเพราะฉะนั้นมีปัญหาอะไรกันอ่ะ ให้อภัยกันเร็วๆนะคะเพราะว่าสิ่งดีๆเนี่ยกำลังรอเพื่อนๆอยู่ ถึงคุณทะเลาะกันมันก็อยู่บนพื้นฐานแห่งความรักอะนะคะอีกฝ่ายหนึ่งรักคุณมากนะ เนี่ย 8ไม้แล้วก็ มีหนุ่มมา แอบถือช่อดอกไม้มาอยากมาง้อขอคืนดีคุณแล้วนะคะ มีคนอยากมามอบความรักให้กับคุณ มีคนอยากจะเดินทางไปหาคุณ อยู่ที่ว่าคุณพร้อมหรือเปล่าที่จะเจอเขา คุณพร้อมหรือเปล่าที่จะได้รับความขอโทษจากเขา ให้อภัยนะคะสำหรับคนที่มีปัญหากันมาก่อนหน้านี้ แล้วก็ ขอให้คุณโชคดี เพราะว่า เมื่อคุณให้อภัยกันแล้ว โชคลาภสิ่งดีๆกำลังจะเกิดข่าวดีแล้วก็ สิ่งที่คุณไม่คาดฝันอนาคตใหม่ๆนะคะ กำลังรอคุณอยู่ ก็จะประมาณนี้ก่อนสำหรับผู้ที่มีความสัมพันธ์คลุมเครือ มีโอกาสที่ได้พบเจอกับคนที่ถูกอกถูกใจ ปัญหาใดๆที่มันมาเป็นแบบทดสอบในอุปสรรคของคุณเนี่ย คือพิจิกมักจะเจอปัญหาอะไรแรงๆ แต่ว่า ผลลัพธ์มันจะ ดีมากนะคะ ดังนั้นก็คิดซะว่า อุปสรรคที่มัน เจอแล้วมันทำให้เพื่อนๆเนี่ยต้องร้องไห้ต้องทุกข์ใจ ให้รู้ว่า บทสุดท้ายแล้วเนี่ย ผลลัพธ์ของมันเนี่ยจะหอมหวานมาก เหมือนกับเราอดเปรี้ยวไว้กินหวาน มันก็ต้อง เจอทุกข์หนักๆก่อนนะคะ จึงจะมีความสำเร็จที่มันมีคุณค่า นะคะ อะไรบางอย่างกำลังทดสอบหัวใจคุณอยู่นะคะ อย่าให้อะไรมาบังตาคุณ อย่าให้อะไรมา คอยกลั่นแกล้งโชคชะตาของคุณ จงให้อภัยกันไวๆ แล้วก็กลับมา ง้อขอคืนดีเขา ถ้าสมมุติว่าคุณเป็นคนทำให้เขาโกรธ หรือว่า อีกคนนึงอยากจะขอโทษ แต่อีกคนนึงบล็อกอยู่ มันก็ไร้ประโยชน์อะไร เพราะฉะนั้น ปลดบล็อก ทำให้มันติดต่อกันได้เถอะค่ะนะคะ สำหรับคนที่มีปัญหากันอยู่นะ ผู้ที่มีความสัมพันธ์คลุมเครือบางท่านก็ อย่างที่บอกว่ามี2กรณี กรณีที่ คบกันมาได้สักพักหนึ่งแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้มีครอบครัวนะ บางท่านอยู่กินกันก่อนแต่งเลย นะคะ อีกกรณีหนึ่งก็มีปัญหากันอยู่นะคะ แต่ก็กลับมาง้อขอคืนดีกันได้นะ ต่อไปจะเปิดไพ่ให้สำหรับคนโสดนะคะ สำหรับคุณคนโสดได้ไพ่ The Empress หนุ่มๆบางท่านได้เจอสาวที่ค่อนข้างที่จะถูกอกถูกใจมาก อยากจะให้เขามาเป็น แม่ของลูกเหลือเกิน อยากจะแต่งงานกับคนคนนี้เหลือเกินนะคะ หรือว่าสาวๆบางท่านคุณก็มีโอกาสที่จะ ได้ไปนั่งอยู่ในใจของใครสักคนหนึ่งแล้วแหละนะคะ มีโอกาสที่จะพบเจอใครคนนั้นทางโลกออนไลน์โลกอินเทอร์เน็ต แล้วก็มี The Magician เข้ามา คุณค่อนข้างที่จะหลงไหลใครสักคนหนึ่งอยู่ตอนนี้ เป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่มีความสามารถ เป็นคนที่ใครๆก็อยากจะ พูดคุยด้วย ตำแหน่งหน้าที่การงานก็ดีนะ เปิดหัวใจ เปิดโอกาส เปิดหัวใจให้กับตัวเองดู แล้วอย่างที่บอกว่า อารมณ์มันจะทำให้ทุกอย่างพัง ให้ระวังเรื่องอารมณ์ของตัวเองให้ดี มีโอกาสได้พบเจอกับคนคนนั้นแล้วก็จงรักษาเขาไว้ดี แล้วก็ดูดีๆว่าเขามีครอบครัวหรือยัง ถ้ามีครอบครัวแล้ว ก็จะมีการจับโป๊ะ มีงานโป๊ะแตกกันขึ้นมาได้นะคะ เพราะมี The Tower เข้ามา เรื่องอะไรบางอย่างจะคุณก็ได้รับรู้เองว่า ใครมีอะไรปิดบังคุณ นะคะ สิ่งที่คุณจะได้พบเจอในตอนนี้มันก็เรียกว่า มันเป็นโชคดีอย่างหนึ่งที่คุณจะได้ไม่ต้องถูกหลอกนานนะ เนี่ยมีไพ่ที่มัน อาจจะดูโหดร้ายกับชาวโสดนะคะ แต่ว่าไพ่ The Hierophant บอกว่าการสวดมนต์การหมั่นทำบุญเนี่ยจะช่วยหนุนดวงให้ดีขึ้นนะ จะเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี จะผ่อนหนักให้กลายเป็นเบา เพราะฉะนั้น ช่วงนี้ไหว้พระสวดมนต์เยอะๆ ทำบุญตักบาตรเยอะๆนะคะ อะไรไม่ดีอะไรที่ไม่ใช่มันจะถูก สลัดออกไปจากชีวิตคุณนะคะ แล้วก็จักรวาลจะเหวี่ยงคนที่ใช่ คนที่มีศีลเสมอกันเข้ามานะ สำหรับคนโสด บางท่านอาจจะคุยกับใครสักคนหนึ่ง ซึ่งเป็นคนธรรมะธรรมโม แล้วก็ อาจจะเป็นชาวราศีพฤษภ อาจจะเป็นข้าราชการทหารตำรวจ อาจจะเป็นคนที่ใจเย็นด้วย แล้วก็จะเป็นต่างชาติก็ได้ เขาค่อนข้างที่จะมีคุณธรรมประจำใจเลยทีเดียว แล้วก็จะเป็นตัวคุณเองก็ได้นะ เนี่ย ถือค้อน นะคะ เป็นสัญลักษณ์ ของศาลถึงความยุติธรรม อะไรแบบนี้ บางท่าน คนโสดบางท่านก็กำลังเคลียร์เรื่องเกี่ยวกับกฎหมายอะไรบางอย่างอยู่ ก็เป็นได้นะ ในภาพนี้เป็นศาล เป็นอัยการ เป็นผู้พิทักษ์ความยุติธรรมนะคะ คุณมีคุณธรรมประจำใจ สิ่งดีๆกำลัง รอคุณอยู่นะ ให้คุณยึดมั่น เห็นไหม เหมือนกับผู้พิพากษาคนนี้ที่ถือค้อน สิ่ง ทุกๆอย่างจะถูกตัดสินไปในทางที่เที่ยงธรรมนะคะ มี The Chariot เข้ามา มีเกณฑ์ที่คุณจะได้พบเจอใครสักคนหนึ่ง ในขณะเดินทางหรือว่ามีใครสักคนหนึ่งอยากจะเดินทางไปหาคุณ อาจจะเป็นชาวกรกฎก็ได้ หรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้ นะคะ ก็หลากหลายสไตล์ ซึ่งในช่วงนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะเดินทางเยอะนะ The Chariot ไม่ว่าจะเป็น เดินทางไปต่างจังหวัดก็ดี หรือว่า มีคนจากต่างจังหวัดเดินทางมาหาคุณ หรือว่าคุณกำลังจะเดินทางไปหาแฟนที่ต่างประเทศก็ดี The Strength เนี่ย ต้องใช้ความอดทนหน่อยนะ ความรักเนี่ยมันไม่ได้มาง่ายๆเลย พูดจาอะไรกันก็ ให้ระวังอารมณ์ มันมี8ดาบอะ8ดาบเข้ามานี่ปัญหาบางอย่างมันยัง ต้องใช้เวลาในการคลี่คลายนะ อยู่กับตัวเอง อยู่ให้ได้อาจจะเหงาหน่อยในช่วงนี้ คนโสดบางท่านก็เหงาเหงาเหงาเหลือเกิน ไปรักใครชอบใครก็มักจะมีอุปสรรค มักจะมีเรื่องราวที่ทำให้คุณ ต้องไปคาดหวัง เจอคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์แรงๆ แล้วก็หักห้ามใจได้ยาก เพราะว่าพิจิกเนี่ย รักใครแล้วรักมาก ทุ่มเทมาก แม้จะไม่ได้อยากจะ รู้สึกนะ แต่ว่าเรื่องของหัวใจอะ ได้คุยกับเขา3วันเนี่ยก็คิดไปแล้วนะ น่าสงสารจริงๆ หักห้ามใจตัวเองไม่อยู่ก็ต้องมานั่งทุกข์ 4ไม้เนี่ย ไม่เป็นไรหรอกคุณร้องไห้ไม่เป็นไร ถ้ามันเจ็บ ถ้ามัน ทุกข์นะก็ ปล่อยออกมานะคะ น้ำตาปล่อยให้มันไหลไป อีกวันหนึ่งคุณก็จะฟื้นใหม่แล้วแหละนะคะ ไม่เจ็บนานหรอก 4ไม้เนี่ย คุณสามารถอยู่กับตัวเองก็ได้นะ คุณไม่ต้อง ไปง้อให้ใครมารักก็ได้นะ 4ไม้ คุณอยู่กับครอบครัว คุณอยู่กับเพื่อนๆ อยู่กับสัตว์เลี้ยง อะไรแบบนี้ เนี่ย มักจะโชคชะตามักจะกลั่นแกล้งคุณอยู่เสมอเลย 2ดาบเนี่ย ให้คุณต้องมีทางเลือก ให้คุณต้องรู้สึกว่า ยากในการตัดสินใจ นะคะ ไพ่ก็ยังบอกว่า มี justice เข้ามา ไพ่ให้คุณยึดหลักความถูกต้องอยู่เสมอ The Justice บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีตุลก็ได้นะคะ หรือถ้าไม่ได้คุยกับชาวราศีตุลก็จะเป็นไปได้ว่า ความรักครั้งนี้ของคุณไม่ต้องกลัวว่าเขาจะเอาเปรียบคุณหรอก ชาวราศีตุลเป็นคน ยุติธรรม มีธรรมะประจำใจ นะคะ หรือถ้าไม่ได้คุยกับชาวราศีตุลก็บอกว่า ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่ทุกๆอย่างจะดำเนินไป แบบแฟร์ๆนะคะ ดีมาก็ดีตอบนะคะ แล้วก็ทำดีไพ่บอกว่าทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่วไพ่ก็ เป็นไพ่ที่ค่อนข้างที่จะ เป็นทางสายกลางให้กับเพื่อนๆมี6ไม้เข้ามานะคะ รักใครชอบใครต้องใช้เวลาศึกษาดูหัวใจกันนะ มันไม่ได้มารวดเร็วมันไม่ได้มาแบบ ชั่วข้ามคืน แต่ว่ามัน เมื่อคุณทำได้นะ The Sun รออยู่นะ อย่างที่บอกว่าต้องใช้เวลาในการ ก่อนหน้านี้อาจจะมีปัญหาที่ทำให้คุณเจ็บปวด แต่เชื่อไว้เถอะว่า ฟ้ากำลังทดสอบหัวใจคุณอยู่ เมื่อคุณเก็บเกี่ยวประสบการณ์ จนถึงพร้อมแล้ว The Sun นะดีที่สุดในสำรับนะสำหรับคนโสดคุณมีโอกาสที่จะพบเจอกับใครสักคน สิ่งที่คิดหวังไว้ในใจ ทะเลาะกันมาก่อนหน้านี้กับใครก็มีโอกาสกลับไปคืนดีกันแล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์ไป ได้อีกระดับ คนที่มีปัญหากันมาก่อนหน้านี้มีโอกาสกลับมาคืนดีกับแฟนนะ หรือ อาจจะ เป็นคนคุย อาจจะกลับไปเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเป็นพี่เป็นน้องที่ดีต่อกันแต่สถานการณ์มันจะดีขึ้นไม่ได้ดีขึ้นธรรมดา ถ้าคุณพร้อมที่จะให้อภัยใครสักคนหนึ่ง ผลของมันเนี่ยจะ ดีงามมาก คุณมีโอกาสที่ได้พบเจอกับคนที่ถูกอกถูกใจ คนที่พัฒนากันไปคอยช่วยเหลือเกื้อหนุนกันในอนาคต สิ่งดีๆกำลังรอคุณอยู่ขอให้คุณยึดมั่นในความดีนะ สำหรับคนโสดขอจบด้วยไพ่ The Sun นะคะดีที่สุดในสำรับ ขอให้คุณเจออนาคตที่ดีใครที่ ไม่พบทางออกใครที่เพิ่งจบกับคนเก่าๆไปก็ให้เชื่อไว้เถอะว่าคุณจะได้พบเจอกับสิ่งที่ดีกว่า คนที่ดีกว่าอนาคตที่ดีกว่านะคะเป็นกำลังใจให้เสมอสำหรับชาวราศีพิจิก ขอบคุณที่ยังติดตามกันนะคะ รักชาวราศีพิจิกนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปหน่อยนะคะสิ่งใดฟังแล้วดีเก็บเอาไว้สิ่งใดฟังแล้วไม่ดีปล่อยผ่านไปสุดท้ายเราคือผู้เลือกทางเดินชีวิตของตัวเอง ไว้พบเจอกันคลิปหน้าขอให้ชาวราศีพิจิกโชคดีสวัสดีค่ะ